คำแนะนำการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดทางนรีเวช ขั้นตอนการเตรียมตัว แนะนำให้ญาติบริจาคเลือดให้ผู้ป่วย ก่อนผ่าตัด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เตรียมความสะอาดร่างกายดังนี้ อาบน้ำสระผมตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น ล้างสีทาเล็บ หากมีการต่อเล็บให้นำออกก่อนมาโรงพยาบาล กรณีมีการต่อผมด้วยกิ๊บ ให้นำออกก่อนมาโรงพยาบาล เตรียมของใช้ส่วนตัวสำหรับนอนโรงพยาบาลได้แก่ สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้าชุดชั้นใน กรุณานำยาโรคประจำตัวที่รับประทานมาวันนอนโรงพยาบาล กรุณานำญาติมาวันนอนโรงพยาบาล เพื่อเซ็นเป็นพยานยินยอมการรักษา งดนำเครื่องประดับของมีค่ามาโรงพยาบาล เตรียมเอกสารได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน พาสปอร์ต ใบส่งตัว หนังสือต้นสังกัด ถ่ายสำเนาเอกสารอย่างละหนึ่งใบ ขั้นตอนการเตรียมตัวบริจาคเลือด เตรียมผู้บริจาคเลือดอย่างน้อยสองคน ผู้บริจาคเลือดไม่จำเป็นต้องเป็นหมู่เลือดชนิดเดียวกันกับผู้ป่วย ติดต่อบริจาคเลือดที่ธนาคารเลือด อาคารรวมเมฆชั้นสาม ข้างตึกอุบัติเหตุ โรงพยาบาลนครปฐม เปิดให้บริการ วันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา วันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา วันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา คุณสมบัติเบื้องต้นของผู้บริจาคเลือด ผู้บริจาคเลือดครั้งแรกอายุไม่เกิน หกสิบ ปี ผู้บริจาคเลือดเป็นประจำ สามารถบริจาคได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี น้ำหนักผู้บริจาค สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย หรืออยู่ในระหว่างรับประทานยารักษาโรค เช่น ยาแก้อักเสบ หากทานยาแก้อักเสบ ต้องหยุดยาแล้วอย่างน้อย เจ็ด วัน ไม่อยู่ระหว่างทานยาปฏิชีวนะ ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาฮอร์โมน ยารักษาสิว ยารักษาต่อมลูกหมาก ยาปลูกผม หากทานยาอื่นๆอยู่ โปรดติดต่อสอบถามก่อนการบริจาคเลือด ไม่ขูดหินปูนภายใน สาม วัน หรือถอนฟันภายใน เจ็ด วันก่อนบริจาคเลือด ไม่มีประวัติการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี หรือไวรัสตับอักเสบซี ไม่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ โรคตับ โรคปอด โรคเลือด โรคมะเร็ง หรือมีภาวะโลหิตออกง่ายและหยุดยาก ไม่มีประวัติโรคมาลาเรียใน สาม ปีที่ผ่านมา ผู้หญิงต้องไม่อยู่ในระยะตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร หรือมีรอบเดือน ขั้นตอนการปฏิบัติในวันนัด ลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนห้องบัตรที่อาคารอำนวยการชั้นหนึ่ง ยื่นใบนัดพร้อมเอกสารที่ห้องตรวจนรีเวชห้องเบอร์ สิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา วันผ่าตัดอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ หากผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ ไอ มีน้ำมูก มีประจำเดือน เปลี่ยนใจไม่ผ่าตัด และมาพบแพทย์ตามนัดไม่ได้ หรือไปผ่าตัดที่อื่นแล้ว กรุณาติดต่อแจ้งห้องตรวจนรีเวช เพื่อเลื่อนนัด และติดตามผู้ป่วยอื่นมาแทน กรณียกเลิกการผ่าตัด เบอร์โทรติดต่อห้องตรวจนรีเวชโรงพยาบาลนครปฐม ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ขอบคุณค่ะ